สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำพุกให้ทุกทุกท่านทราบนะคะ ว่ามีพุกอะไรกันบ้างนะ เพราะบางคนเรียกผิดเรียกถูกนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยว present แก้วน้ำก่อน พี่แก้วนะคะ ให้มา มีชื่อจุ๋มด้วยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอันนี้ สะดวกนะถือไปไหนก็เก๋ๆกริ๊กกริ๊ก ใส่แบบว่าห้อยเป็นกระเป๋าสะพายได้นะ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เราเรียกพุกตะกัว อันนี้เราเรียก พุกเหล็ก แต่ละอย่างก็ใช้แตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับหน้างานนะ อันนี้เราเรียกพุก drop in พุก drop in อันนี้เราเรียก มันจะยาวหน่อยอะคุณสองหุน อันนี้เราเรียกพุกกันศาสตร์ แต่อันนี้เราเรียกพุกปกตินะ พุกเหล็กเฉยๆ เห็นไหมพุกกันศาสตร์มันจะยาวกว่าแต่ขนาดสองหุนเหมือนกันนะจ๊ะ ใช้ดอกสว่านแปดมิลค่ะ แปดมิลหรือสองหุนครึ่งนะ เราเรียกเป็นหุนกับเป็นมิล อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละตัวนะ อันนี้เป็นพุกเหล็ก พุกเหล็กเวลาใช้เวลานั่นนะคะ เราจะถอดตัวนี้ขึ้นมาก่อน เอาเกลียวขึ้นมานะคะ แล้วก็เวลาเราเจาะอ่ะ เราจะ mark ไว้ว่าดอกสว่านให้มันลึกแค่ไหนนะคะ ไม่ได้เจาะซีซัวนะ คุณทำงานให้มันเรียบร้อยนะคะ อย่าไปกะ เราจะ mark ไว้ที่ดอกสว่านนะคะ ว่าเราจะเจาะลึกแค่ไหน ใส่เข้าไปแค่ไหน แล้วจากนั้นใส่น็อตแล้วก็จะบาน นะ มันจะไปเบ่งบานข้างในนะคะ เพื่อยึดพวก ทีวีบ้าง แอร์บ้างอะไรแล้วแต่หน้างานว่าคุณจะใช้แบบไหน ส่วนตัวนี้นะคะ เราเรียกพุกตะกั่วค่ะ มันก็จะมีหลายไซส์นะตั้งแต่สองหุนสองหุนครึ่งสามหุนสี่หุนอะไรว่าไปนะคะ ถ้าตัวนี้เรามีตั้งแต่หุนครึ่งนะคะ ยันไปจนถึงห้าหุนอะไรก็แล้วแต่ นะอันนี้ตัวใหญ่นะคะ ใช้ดอกประมาณยี่สิบมิลได้นะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนตัวนี้เราเรียกพุก drop in พุก drop in ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันสามหุนนะคะ พวกงานพวกงานช่างงานแอร์งานพวกตั้งแขวนอะไรพวกเนี้ย เวลาใช้นะคะ เราก็จะใส่น็อตแล้วแต่ความยาวของคุณค่ะ นี่เป็นเกลียวหยาบ เวลาใช้เสร็จนะคะ ก่อนใช้เนี่ย ตัวนี้เวลาเราทำเสร็จนะ เจาะพุกเข้าไปอันนี้เราใช้ดอกประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเบอร์สามหุนนะคะสิบมิล นะ เราจะมีเหล็กตัวนี้นะคะ เอาไว้ตอก นะ ตัวนี้เป็นเหล็กตอกทำให้พุก drop in นี้บาน นะคะ ส่วนอันนี้ เราเรียกว่าพุกตะกัว พุกตะกัวเอาไว้เจาะพวกพื้นนะคะ เวลาใส่ก็ต้องใส่ถูกด้านนะคุณดูนะ ข้างนี้จะมีเกลียว สังเกตนะ ข้างนี้จะไม่มีเกลียว เวลาใส่เราต้องเอาพุกด้านที่มีเกลียวเข้าผนังไปนะคะ หลายคนใส่ผิดแล้วก็ใส่พุก แค่นี้เองค่ะ สนใจดูสินค้าได้ที่ร้านพงเจริญเจ๊จุ๋มนะจ้า